สวัสดีค่ะแฟนเพจ MG ของเจี๊ยบทุกท่านนะคะ วันนี้เจี๊ยบมากับรถที่แต่งกับชุดแต่งใหม่ล่าสุดนะคะ ของค่าย S-Sporty ค่ะ เจี๊ยบนำมาให้ชมถึง 2 สี 2 สไตล์เลย เพราะคันนี้นะคะจะเป็นสีเหลืองที่ใส่ตัวสปอยเลอร์ถึง 2 แบบค่ะ เป็นตัวด้านบนและตรงกลางนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้วย ส่วนคันสีขาวค่ะ เป็นชุดแต่งของ S-Sporty แต่ตัวสปอยเลอร์เจี๊ยบทำเป็นแบบแนวยกสูงให้ค่ะ เดี๋ยวคุณลูกค้าลองดูนะคะว่าชอบการแต่งรถคันไหนและที่สำคัญค่ะ เจี๊ยบแถมให้ทุกโปรโมชั่นไม่ว่าคุณลูกค้าจะเลือกเป็นโปรดาวน์น้อยโปรดอกเบี้ยพิเศษ ชุดแต่งแบบนี้เจี๊ยบจัดให้เลยค่ะ เรามาลงรายละเอียดกันดีกว่าว่าแต่ละคันเจี๊ยบตกแต่งอะไรบ้าง เริ่มจากคันสีเหลืองค่ะ คันสีเหลืองเนี่ยเจี๊ยบใช้ชุดตกแต่งของ S-Sporty การดีไซน์ของเขาค่ะ เขาจะใช้สีเหลืองนะคะ ในการตัดเฉดสีคู่กับตัวสีดำด้านค่ะคุณลูกค้า แล้วตัวนี้ก็จะมีครอบอะค่ะ ใกล้ๆกับตัวกระจังหน้าค่ะ ซึ่งมันจะเป็นสีดำที่เป็นสีดำด้านนะคะคุณลูกค้า มันก็จะตัดกันกับตัวสีดำ piano black ที่เป็นตัวกระจังหน้าที่มาจากโรงงาน รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดก็จะเป็นตัวที่มีกล้องรอบคันให้กับคุณลูกค้าด้วยระบบ ADAS นะคะ ระบบความปลอดภัยคือเราจัดเต็มให้อยู่แล้วนะคะ คันนี้เราจะไม่คุยกันที่สเปคเลย แต่เจ๊ยบจะมาพูดว่าถ้าเกิดคุณลูกค้าซื้อรถ MG3 Hybrid Plus คุณลูกค้าจะได้โปรโมชั่นอะไรกันบ้าง ส่วนคันนี้ค่ะคุณลูกค้าคะเรามีการตกแต่งดีไซน์นะคะ เรามีการใส่ตัวสติกเกอร์นะคะของค่าย S-Sporty ขนาดยางตัวนี้จะเป็น 195/55 R16 จะเป็นล้อแม็กขอบ 16 ที่ปัด two-tone มาจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าคุณลูกค้าค่ะดูรีวิวของเจี๊ยบจากคันสีขาวคุณลูกค้าจะเห็นเลยว่าเจี๊ยบมีการใส่แม็กขอบ 18 ให้กับคุณลูกค้าด้วย ก็ลองดูนะคะ เป็นการดีไซน์ที่สามารถมา mix and match อะค่ะในชุดแต่งชุดนี้ได้เลยนะคะ กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือสีเหลืองมีกล้องรอบคันแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวให้นะคะ คุณลูกค้าปกติแล้วตัวงานกันศาสตร์เจี๊ยบติดตั้งให้กับคุณลูกค้าแต่คันนี้เจี๊ยบนำมารีวิวก่อนก็ยังไม่ได้มีการติดตั้งตัวกันศาสตร์แล้วก็ตัวฟิล์มเจี๊ยบให้เป็นฟิล์มเซรามิกให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะเห็นการตกแต่งดีไซน์ด้านหน้าหล่อขนาดนี้ ด้านข้างเจ๊ก็มีการเสริมหล่อด้วยงานสเกิร์ตค่ะคุณลูกค้า เป็นงานสเกิร์ตที่เป็นสีเหลืองตัดด้วยสีดำด้านนะคะ มือจับรถรุ่นนี้นะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมปุ่ม keyless เปิดปิดเข้าออกสะดวกสบายค่ะ การดีไซน์ด้านหน้าด้านข้างเนี่ยจะบอกเลยว่าเขาหล่อจัดเต็มมากๆ เดี๋ยวเจ๊จะพาไปดูด้านท้ายรถของคันสีเหลืองนะคะ เพราะเรามีการติดสปอยเลอร์ถึง 2 ชิ้นค่ะ เราไปชมกันเลยค่ะ เจี๊ยบพามาดูการออกแบบดีไซน์ด้านหลังของรถ MG3 Hybrid ค่ะ คันนี้นะคะจะมีการใส่สปอยเลอร์ 2 ตัว ตัวที่ 1 ก็คือดูตรงจุดนี้นะคะ ปกติแล้วว่าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือสีเหลืองเลย แต่เราอะค่ะ ใส่ตัวสปอยเลอร์หลังอะค่ะ เป็นแบบครอบนะคะ ให้กับคุณลูกค้าเราจะใช้ตัวสีดำที่เป็นสีดำด้าน ตัดกับสีเหลืองที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ อีกหนึ่งตัวก็คือตัวนี้จะเป็นตูดเป็ดนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือสีเหลืองแล้วก็จะมีสีดำค่ะ ตัดให้กับคุณลูกค้า ส่วนสเกิร์ตด้านท้ายเนี่ยของ S Sporty เขามีความพรีเมียมอยู่แล้ว ก็คือเขาใส่ตัวไฟทับทิมตรงกลางค่ะ แล้วก็ diff sensor ของเขาจะเป็นสีดำด้านนะคะ เซ็นเซอร์หลังมาจากโรงงาน 3 จุด แน่นอนค่ะ ความสูงของสเกิร์ตจะอยู่ใต้ตัวเซ็นเซอร์แล้วรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีกล้องมองหลังให้กับคุณลูกค้าด้วย การตกแต่งดีไซน์แบบนี้คุณลูกค้าเจี๊ยบแถมให้ทุกโปรโมชั่นอย่างที่เจี๊ยบแจ้งแต่ต้นคลิปใช่ไหมคะ ส่วนคันสีขาวเจ๊จะพาไปดูด้านหลังก่อนเลยนะคะ เพราะว่าคันสีขาวความพิเศษของเขาอยู่ที่ตัวสปอยเลอร์ยกสูงที่เป็นตัว Kevlar ค่ะ เขาจะดีไซน์ได้สวยมากๆ แต่ตัวนี้เจ๊ก็มีการติดตั้งค่ะ ชิ้นงานที่ 2 ให้ก็คือเป็นสปอยเลอร์ที่เป็นตูดเป็ดนะคะ ของตัว S Sporty เหมือนกัน เจี๊ยบมีการ mix and match 2ค่ายเนี่ยเข้าด้วยกันเจี๊ยบว่าสวยเลย แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกคุณเจี๊ยบใส่แค่ตัวสปอยเลอร์ที่เป็น Kevlar แล้วไม่ใส่ตัวนี้ได้ไหมเจี๊ยบก็ว่าหล่อลงตัวนะ เพราะเจี๊ยบเคยทำมาติดตั้งให้กับคันที่แล้วไปแล้วเจี๊ยบก็ว่าดูสวยมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าก็ลองดูแล้วก็โทรมาปรึกษาเจี๊ยบได้นะคะ ส่วนงานสเกิร์ตไม่ว่าจะเป็นตัวรถสีเหลืองหรือสีขาวเห็นไหมคะว่างานสเกิร์ตของ S Sporty สามารถทำให้รถของ MG3 มันดูโดดเด่น เพราะเขามีการดีไซน์ให้เข้ากับตัวรถทุกสีเลยนะคะ การดีไซน์ของคันนี้ก็จะเป็นสีขาวตัดด้วยสีดำด้านค่ะ นี่คือการตกแต่งดีไซน์ของรถสีขาว และส่วนด้านข้างจะพาไปชมว่าพอใส่งานสเกิร์ตด้านข้างของ S Sporty ไปแล้วว่าเขาก็ยังมีความหล่อความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น จะพาไปชมด้านข้างของรถคันนี้ค่ะ ด้านข้างของรถคันนี้ก็คือเราใส่สเกิร์ตนะคะที่เป็นสีขาวตัดด้วยสีดำด้านนะคะคุณลูกค้ามือจับก็จะเป็นสีขาวพร้อมปุ่ม keyless อย่างที่เจี๊ยบแจ้งจะมีการติดฟิล์มให้กับคุณลูกค้านะคะ สามารถลงรายละเอียดเปอร์เซ็นต์ฟิล์มกับเจี๊ยบได้เลยว่าจะเอาเป็น 40 60 80 คือได้หมด กระจกมองข้างรุ่นนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมกล้องนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวเจี๊ยบนะคะ จะพาไปชมด้านหน้าของรถ MG3 Hybrid Plus สีขาวด้านหน้าว่าเวลาเขามีการใส่สเกิร์ตไปแล้วว่ารถมันมีความสปอร์ตมากขนาดไหน เราไปชมกันเลยค่ะ เจี๊ยบพามาดูด้านหน้าของรถ MG3 ค่ะ เริ่มจากด้านบนเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ จะมีโลโก้ MG อยู่ด้านหน้าเป็นโครเมียมนะคะคุณลูกค้า แล้วถ้าเกิดคุณลูกค้าบอกคุณเจี๊ยบ ด้วยความที่รถเป็นสีขาวอ่ะผมทำตัวโลโก้ให้เป็นสีดำได้ไหม เจี๊ยบเคยมีรีวิวแล้วนะคะ กับตัวรถ MG4 นะคะ เจี๊ยบสามารถทำได้เลย เพราะว่าศูนย์บริการของเจี๊ยบค่ะ มีศูนย์อบสีแบบได้มาตรฐานเลยค่ะคุณลูกค้า ตรงนี้เจี๊ยบเป็นการอบสีให้กับคุณลูกค้านะคะ รุ่นนี้กระจังหน้าก็จะเป็นสีดำเงาค่ะ แต่ว่าความพิเศษอะค่ะของชิ้นงาน S Sporty ก็คือเขาจะมีชิ้นงานของสเกิร์ตด้านล่างเลยใช่ไหมคะ พร้อมตัดด้วยสีดำด้าน แต่ตรงจุดนี้ค่ะ อย่างที่เจี๊ยบแจ้งว่าเขาอะจะมีสีดำอะค่ะ เป็นสีดำด้านนะครอบเข้าไปตรงช่วงนี้ ซึ่งปกติแล้วตรงนี้มันจะเป็นสีขาวใช่ไหมคะทำให้รถคันนี้มันมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ รุ่นนี้จะบอกเลยว่าความคุ้มค่าคุ้มราคาด้วยราคาของเขาว่า 500,000 กว่าบาทเท่านั้น ได้ระบบความปลอดภัยจัดเต็ม แล้วก็ได้ความแรงความประหยัดขับรถเหมือนการขับขี่รถพลังงานไฟฟ้าคันนี้ทั้ง 2 รุ่นเลยนะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดถ้าเกิดใครสนใจนะคะ สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเจี๊ยบเพิ่มเติมได้ ไม่ว่าคุณลูกค้าอยากได้เป็นโปรดาวน้อยโปรดอกเบี้ยพิเศษ ชุดแต่งแบบนี้เจี๊ยบจัดให้เลยนะคะ สามารถโทรหาเจี๊ยบได้ค่ะที่เบอร์โทร 092-991-4965 หรือว่า คุณลูกค้านะคะ อยากได้ใบเสนอราคาแบบละเอียดเลยนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาที่สอบถาม Line แอดได้ค่ะ ค้นหา ID Line นะคะ @ ก่อนนะคะ MG 2000 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เจี๊ยบด้วยแล้วกดติดตามเลยคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดข่าวสารชุดแต่งสวยๆโปรโมชั่นดีๆของ MG นะคะ ที่เจี๊ยบจะมานำเสนอเป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้เจี๊ยบขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ